ลองท่อนฮุกใหม่หน่อยพี่ เอาแต่เราเลย อย่างน้อยฉันเคยได้รัก รักด้วยการไม่หวังอะไร อย่างนั้น ได้นะเฮ้ยเหรอ อันแรกรอบเดียวพี่แล้วก็เป็นคอร์ด
อ๋อเดี๋ยว
C เลย เป็น C ก่อน เอาได้ทั้งนั้น โอเค อย่างน้อยฉัน
เอาไงอย่างน้อยฉัน
ฉันเคยได้ รักด้วยการไม่หวังอะไร อะไรทั้งนั้น รักคือความ อีกรอบหนึ่งนะ
ได้ครับไม้กองจะหักแล้ว เอียง
เย้จะได้ไม้ใหม่แล้วไม่ใช่ เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวทะลุ พร้อมนะ
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร อย่างนั้นไหม การอะไรทั้งนั้น น้องฉันได้ ได้เข้าใจ เธอ รักคือความ
เดี๋ยวอะไรนะ ตามที่มันไหลอ่ะ
แต่ว่าอันแรกเป็น แล้วก็ อาจจะเหนื่อยบางครั้ง อาจจะเหนื่อยบางครั้ง
ทำ warm วันนี้อยากจะทำ warm จับคู่กันไปเลยคู่ใครคู่มัน แล้วก็ ให้มันลมหายใจเดียวกัน แล้วก็อาจจะสอน basic contact ไหนๆพี่นายเขาก็ตอบมาแล้ว เราก็ basic contact เป็นคู่ไป แล้วหลังจากนั้นเราจะตีความเพลงคู่
อือฮึ
ด้วยการ เล่นตลก
เล่นตลก เออ เอาแบบเอาเหมือนเมื่อวานเลยนะเอา
เอาแบบเมื่อวานเอาแบบว่าสนุกสนุกวันนี้เอาเพลงคู่ไปก่อน
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาลืม อือฮึอือฮึ
เอาเพลงคู่ไปก่อน ตอนเช้าก็เอา basic ไปก่อน แล้วก็ตีความเพลงคู่จะดูความน่ารักของ ผมสวยนะวันนี้
เซ็ตมา180,000กว่าจะได้ทรงนี้มาไม่ใช่ง่ายๆนะ
เฮ้ยตรงนี้ก็นะ
คนธรรมดาก็
ครับ เดี๋ยวไว้หลัง acting ค่อยมาอัด เอาปะ คุณเมย์มาแล้ว
ฮะ
คุณเมย์มาแล้ว
เอาไว้เหรอ
ครับ
ไม่ได้อ่านเลย
เดี๋ยวไว้หลัง acting
จบปุ๊บมาก่อนกินข้าวเนาะ
ไป
สวัสดีค่ะ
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 เดี๋ยวเขายังไว้อะไรกันอยู่